สวนเราสะอาดไหมลูก ไปเดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งก่อนนะเดี๋ยวมาเก็บอีกรอบนึงนะคะตรงนู้นเดี๋ยวก็เสร็จแล้วจ้ะ นู่นนางจะเอาขยะไปทิ้งช่วยแม่นะคะเนี่ย น้ำใสๆไหลเย็นๆชื่นใจจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะพาเข้ารั้วเข้าสวนอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้บรรยากาศที่บ้านสวนของเราในประเทศสวีเดน ฝนตกพรำๆค่ะมากินบรรยากาศกันนะคะแล้วก็ตามมาดูค่ะว่าวันนี้ผักกาดหอมจะพาทำอะไรบ้างนะคะ จ้าตอนนี้ก็จะทำความสะอาดตรง ดงผักบุ้งฝรั่งนะคะผักกาดหอมจะตัดเอาต้นแห้งเขาเก็บไว้ทำ หลักปัก พืชผักในฤดูกาลต่อไปจ้าก็ตั้งกล้องไม่ได้เหมือนเดิมจ้ะ ตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะจากนี้แล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วค่ะ จ้ะตอนนี้ก็ได้เอาต้นผักบุ้ง ออกไปแล้วนะคะผักกาดหอมก็จะเก็บพวกนี้ค่ะเขาเรียกว่าสแกรปนะคะเป็นพวกเศษใบไม้เศษ แห้ง กิ่งแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จะตัดไอ้ที่ ต้นฝอยๆนี่นะคะฝอยๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกใบเขียวแบบว่ารกมากเลยค่ะมันขึ้นจากไหลจากรากนะคะบางต้นก็จะถอนได้บางต้นก็จะต้องตัดให้ลึกนะคะ จะอันดับแรกก็เดี๋ยวจะเอาเศษพวกนี้ออกไปทิ้งด้านนอกรั้วก่อนจากนั้นก็จะมา เก็บกวาดพวกนี้นะคะตัดออกแล้วก็เรายังได้ต้นสนนะพี่น้องจำได้ไหมปีที่แล้วที่มีต้นสนเล็กๆเส้นเล็กๆอ่ะเนี่ยปีนี้เขาโตขึ้นเยอะนะเนี่ยค่ะ เอาแขนงไผ่มาปักเอาไว้เพราะว่ากลัวจะเหยียบกลัวตัวเองจะเหยียบเพราะมันเส้นเล็กเส้นเท่ากับแขนงเล็กๆที่ปีกออกมาน่ะแต่ต้นใหญ่ละปีนี้ แตกยอดขึ้นมาแล้วค่ะ ที่เราตัดออกมาก็เอามาตั้งตรงนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะหาที่เก็บ เอาไว้จักสานก็ได้จ้ะ เมื่อกี้หนาวๆค่ะ ตอนนี้ก็ ร้อนขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่า ทำงานเยอะด้วยแล้วก็ <laughs> มาดื่มน้ำชาค่ะ น้ำชาเตรียมมาไว้ละ มาดื่มน้ำชาค่ะ ตอนนี้ก็ ร่างกายเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วค่ะ แต่อากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะ แต่ว่าร่างกายก็เริ่มอุ่นขึ้นมาละ เพราะว่าเราจิบน้ำชาไปแล้ว ทำงานออกกำลังกายด้วยค่ะ ไปต่อกันจ้ะ ว้าว แสงแดด โอ้ยพี่น้อง คนละลมเลย มีช่องว่างนิดนึงของก้อนเมฆจ้ะ ว้าวว้าวว้าว ไปแล้ว <laughs> 5 วินาที จ้ะตอนนี้ผักกาดหอมก็ ตัดเอาแขนงเล็กๆที่มันขึ้นจากรากจากอะไรเนี่ย ตัดออกแล้วนะคะ ก็เหลือแต่จะกวาด เป็นใบแห้งกิ่งแห้งพวกนี้ค่ะออกนะผักกาดหอมก็จะรีบทำนิดนึงลมแรงมากจ้า บรรยากาศสวยงามยามเย็นจ้ะ งานก็ยังไม่เสร็จนะคะกำลังลากออกมา ทิ้งด้านนอกจ้ะ ลมแรงจ้ะพี่น้อง จ้าบรรยากาศธารน้ำในสวนเปี่ยมสุขก็สวยงามจ้า เมื่อวานนี้ก็แอบมาลอกคลองเอาไว้นะคะ เก็บกวาดใบไม้ให้มันไหลไปตามธารจ้ะ น้ำใสมากเลยจ้าเพราะว่าผักกาดหอมเพิ่งมาทำความสะอาดลำธารเอาไว้นะคะก่อนที่จะ เก็บภาพให้พี่น้องได้ชมนี่แหละ งานก็ยังไม่เสร็จนะคะมาผ่อนคลายสักนิดนึงจ้ะ สะอาดสะอ้านไหม นี่ค่ะสะอาดสะอ้านเลยค่ะฝนตกนะคะ อ๋อน้องชายาเดินมาตรงนู้น <laughs> พอตื่นแล้วจ้า ชายาออกมาแล้ว ไหมลูกฮะ โอ้ ตามแม่มาอีกแล้วเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะ เอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะ จ๋าจ๋า พันแข้งพันขาอีกแล้ว ไงลูกฮะ โอ้ ชื่นใจไหมชื่นใจไหมว้ายว้าย ฮะ จ๋า ไงลูก ดูซิสวนเราสวยสะอาดจังเลยสวนเริ่มสะอาดจังเลย ฮะสวนเราสะอาดไหมลูก ไปเดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งก่อนนะเดี๋ยวมาเก็บอีกรอบนึงนะคะตรงนู้นเดี๋ยวก็เสร็จแล้วจ้ะ นู่นนางจะเอาขยะไปทิ้งช่วยแม่นะคะเนี่ย เก็บไม้ก่อนจ้า จ้าพี่น้องจ๋า นี่ก็คือผลงานของเราในวันนี้นะจ๊ะ เอี่ยมอ่องเลย แล้วก็ผักกาดหอมก็แอบไปทำด้านสวนเปี่ยมสุขด้วยนะคะ แต่ว่าเครื่องมันดับไปค่ะ ก็เลยไม่ได้เก็บภาพตอนทำงานจ้ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านแถบรั้วแล้วก็ด้านนอก เดี๋ยวพาชมผลงานนะจ๊ะ ตรงริมรั้วนี่ก็จะมีกระเทียมป่านะ ปีที่แล้วค่ะ ปีนี้เขาก็เป็นเบี้ยเล็กๆ เมล็ดใหม่ที่เขาแตกขึ้นนะ แต่ว่าหน่อเขายังไม่แทงขึ้นมา เพราะว่าตรงเนี้ยทัศนียภาพมันไม่เอื้ออำนวยหรอก เพราะว่าต้นผักบุ้งฝรั่งมันบดบังจ้ะ เราก็ได้ต้นสนไว้อย่างสวยงามเลย เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆย้อนคลิปไปดูเมื่อปีที่แล้วนี่เขาก็จะเท่ากับเส้นข้างๆอะนะคะ ปีนี้เราเห็นเขาโตขึ้นเยอะเลยค่ะ จ้า ด้านประตูลับแลนะคะ นี่จ้า ต้นของดอกโพดลินยา หรือว่าดอกไม้ในเทศกาลกินไข่ค่ะ ผักกาดหอมเอามาปลูกรวมๆไว้นะคะ ปีนี้คาดว่าเราจะเห็นเขาอยู่เป็นกลุ่มอย่างสวยงามจ้ะ ดอกสีเหลืองอร่าม รอแป๊บหนึ่งนะ รอให้ถึงเทศกาลกินไข่ก็จะบานแล้วค่ะ เจ้าขี้เหร่ชอบมาทำให้ตกใจ ขี้เหร่ แม่นกจะดีดไข่นะ ขี้เหร่ ไงลูก หูย รูปหล่อจังเลย วันนี้รูปหล่อ รูปหล่อมาเป็นกำลังใจให้แม่ พี่ชัยยาไปไหนแล้ววะลูก หืม ชัยยาไปไหนแล้วคะ จ้า แล้วก็เลื่อนๆมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูดอกไม้สีชมพูของเราค่ะ นี่จ้ะ เริ่มมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราดูเข้าไปเรื่อยๆนะคะ พออากาศอุ่นแล้วมีแสงแดดขึ้นมาเนี่ย เขาจะแบบว่าบานเต็มที่นี่จะสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งตุมๆ นี่นะคะ เพิ่งตุมๆ โอ้ย ลมแรง ลมแรง ค่ะไปลูกพาคุณไปดูสวนเปี่ยมสุขของเราสิเอี่ยมละออเลย ปะเฮ้ กูอุด จ้าเริ่มจากประตูเลยนะคะนี่ค่ะ เอี่ยม สะอาดขึ้นค่ะอันนี้ก็ ตัดเอา ต้นอักหรือว่าต้นสะเดาฝรั่งนะคะ เพื่อให้เขาแตกยอดค่ะเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวก็แตกยอดมาจาก จ้าก็ จากมุมตรงนี้ก็จะเป็นผักชีล้อมนะคะเนี่ยตรงด้านขวานี่จะเป็นดงผักชีล้อมค่ะ ผักชีล้อมหรือว่าคริสโคล ค่ะเก็บ ตัดแต่งกิ่งแขนงที่มันละเกะละกะออกหมดแล้วค่ะเพื่อรอดอกไม้นะคะ ดอกวีสิบป๋า ทั้งผืนตรงด้านแถบเนี่ยค่ะจะสวยมากในช่วงฤดูเขาบานนะคะ มองเห็นเจ้าขี้เหร่แวบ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  จ้ะเนี่ยค่ะ ค่ะฝนฟ้าก็จะมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าแต่ก็ยังมีงานจะทำอีกเยอะค่ะเดี๋ยวเอาไว้ต่อคลิปถัดไปเนาะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาไปทำความสะอาดด้านสวนสร้างสุขนะคะ เพื่อรอดอกไม้บานจ้ะ น้ำใสๆไหลเย็นๆชื่นใจจ้ะพี่น้องจ๋าแบ่งปันความสุขสดชื่นมาถึงทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะผักกาดหอมเองก็ภูมิใจที่ได้มีมุมเล็กๆเอาไว้ให้พี่น้องได้ผ่อนคลายจ้ะ อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านเลยนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า